สำบายดีพี่น้องบัดนี้สิปรุงแล้วได้บาดนี้
อย่าอยู่ทางพี่อยู่ทางพี่เถอะ
ฮะ
ทางพี่ว่ามัน
เอ้ย
อยู่พี่
เอามีดหั่นออกให้ยิ่ง
เฮ็ดแล้วเขาสิเอิ้นดอกจะมายิงเฉียวไก่หลาย
หาน้ำลายเหนื่อยใจบ่
จะได้กินคนเดียวเนี่ยนะ
น้ำลายสิเหนื่อยใจ
เอ้ยเงินกินเลยนะนี่เขายังคนนู้นเลยเนี่ย
หอมยังเนาะ
เอาแต่จ้องไว้อันถ้าใส่มือแรงน้ำบ่
เฮ้ย
จงแล้วจงแล้ว
เพีย
เรียบร้อยแล้วบ่มีน้ำใส่แล้วบัดนี้
เอา
โอ้หอมข้าวคั่ว
หอมของห้วยว่ะ
ว่าล่ะมันสิจาง
กี่โกนเขียมาลงซอย
เดี๋ยวสิย่างไปเอาดอกมึงเนี่ยพี่น้องเพิ่นให้ฮอดเนี่ยเสียดเพิ่นแถมจิเนี่ยเสียด
แม่น
แต่ก็
เอามาส่งอีกต่างหากได้บ่มันมาแถมดิมาส่งมาหนึ่งดิ
แต่ว่ามันอันเอ็นหลาย
กินเพียวเนาะ
ผู้เฒ่านี่กินบ่ได้เลยแล้วว่ามีเขียวยำ
อันนี้เป็นมื้อนี้เป็นลาบเหนียวมื้อนี้
มือแม่เฒ่าเจ้าบ่มีถุงยางสุกติ
บ่
เอาเลียดหยอดจักหน่อย
อันนี้สีนะ
อืม
มันจะได้มีสี
บ่ต้องใส่หลาย
วันนี้ผู้ใดสิส่งสัญญาณคุมทั้งพุ่นนั่นคินผู้ใดสิส่งสัญญาณคุมทั้งเวทีพุ่นก็ซ้ำแล้วล่ะบอกนั้นโลดบอกทีมงานของ
เอิ้นเขาเจ้ามาโลด
บอกมาเอาก้อย
บอกมาเอาก้อยว่าซั่นน่ะ
ว่าทีมไม่ที่ว่ะ
เออกับทีมเวทีทุ่มเฮาเบิดละ
มาหมดทุกคนล่ะ
จำนายใจายแจกเทเดียวเด้ว่าซั่นน่ะไปบอกเพิ่น
เอาไปละขึ้นมาขันมือมาสามมือจะของไม่ได้กิน
หนาผมก็
อันพี่ก็ซอยมันจะค่อยนั่นไปซอยอ่ะ
ว่าผมจะพาเนื้อมันนั่นสุก
ที่
แม่นครับ
มันหนา
มันหนาครับ
ยังไปบอกโอ้ยมันคือแก่บ่ออกอ่ะ
กันนั่นล่ะมึงหันล่ะ
บอกทีมนี้พร้อม
อย่าใส่หลายเด้อเถาะเพราะมันเป็นสีพ่อพ่อพ่อ พ่อแล้ว
กูไม่ได้ไปเฮ็ดแม่ที่แล้วกับบ่เนาะบัดนี้
พัดปาดกันบางๆอะทางแม่ซิมเนี่ยนี่นี่นี่ลองมาคน โอ้ยหิวเขาวแห้ง
ยังบ่สุกเลยแม่
เอา เฮ้อ เฮ้อ
แม่งนอนถา3 คืน4 คืน
อย่าสว่าเด้อว่าติ
หอดมือจะมาตกสิบ่ได้
อืม แม่งลงสีอยู่ไสบัดนี้
แต่ว่าคันแม่นฝนตกมาสถานที่ก็บ่เป็นตาเลยล่ะ
ยายติง
หืม
ลงสีอยู่ไสบัดนี้
ต้องให้พ่อแหลม
แล้วบัดนี้ก็ห้อย
พ่อแหลมยำป้อน
มันบ่คืออันนมหมูเนาะ
เออ
ปาดลงสีเครื่องไหนเนาะคอยสิ
น้องหมูมันขอบได้แม่
อืม จ๋า
น้องคนนี่สิคักได้เด้อ
แถวสิบ่หลุดออกมานำบ่
แม่สิหยาบกว่านี้นะ
อันหอมอันนี้ห่วยๆแล้วแม่นุ่ย
หอมเด้อนี่
หอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วไหม้มันเลยหอม
เอาแหลมเอ้ยมาชิมให้หน่อยเด้อบัดนี้
พ่อหอมห่วยๆแล้ว
เราบอกกล้าหรอกมันเป็นตอนถ้าก่อยเป็นตอนเราบอกกล้า แต่ว่าถ้าซอยจุเรากล้าอยู่
เนี่ยเอาไว้บอกอันที่แม่ที่เพิ่นมาเอาก้อยแล้วมาอยู่เจ็ดก้อยให้ทีมงานเฮา
โอ้ยมือ แม่
มาเด้อเจ้าตะคุณมาสนับสนุนแม่นุ่ยทั้งพี่เด้อวะเนี่ย
ขายถ้วยโฟม
พอแหลมเจ้าลงมาเด้อบัดนี้มาสนับสนุนเด้อบัดเนี่ย
เอาลงมาพี่แม่เจ้ากันเจ้า นั่นเอาลงมาขายอยู่ลาง
เอาถั่วเอาถุงเงินเอากระตาเงินมานำ เอาท่านมาสีขาวข้างหน้า
อิหยังเถอะ เอาหยัง
น้ำปลา
เอา
หนุ่ย มาชิมจังหวะดูดิ
โทษ ไม่มีผู้ใดเป็นโรคดอกติ
พอแล้วครับ
ฮะ
เอาหัวใส่ไหม
นี่ดิ
แต่ว่ารสชาติโอเคแล้ว พอ
พอแล้วเท่าพอแล้ว
เอามีจะคนจะทีมจะได้แบ่งถือกว่าที่นี่ จะได้อิ่มกันทุกคน
แม่งมันลง
ว่าเอาปนะเสียบแล้วปนะ ว่าที่มือแม่นปะนะเกียร์ไม่เงี้ยจริง
เอาผู้ใดใจขึ้นไปวะ
นี่ถ้าเกลือเนี่ยน้ำปลามาทันลงดิ
ผมสู้รสใส่ยังไงบ่
ใส่บักหลายแล้วเออเอาอีกติ
หลายแล้ว
ใส่ยังไงไหม
นั่นดี
เอาไปปรุงเอาสนะ
เออเนาะ
บ่เอาใส่รถเท่าเอาใส่รถ
บัวมันพอดีข่อยไหม
ผมสิใส่เลือดอุ๊ยผมสิใส่เลือดอีกพอดีเลย
เลียดหายไปเลยเดี๋ยวนะ
เออนี่ได้เลียดหลายโพดใส่เอา
เอาเอิ้นทีมเฮามาแบ่งกันสิได้กินทุกคน
เอาตาให้ผมจะมาเนี่ยผมกินผู้เดียวละไม่นึง
เอาโลดตักโลด
ใส่เลือดนะ
งาน เอาคือสั่นใส่มือเอา
ไปเขาท่านกินข้าวเช้าดิ
พอ ใส่จังหน่อยเนี่ยมันมีสีสัน
ใส่ร้อยองค์ลงรถ
ใส่อีก ผู้มักเลียดอีหลี
ใส่รถ
พอเห็นร้านเคยพอ
สดโลด
เพิ่นเป็นคนเรียนเพิ่นกินข้าวเจ้าแต่ว่าเพิ่นมักกินอันร้อยเลือด
แม่นอีหลี
บ่ว่าแต่ขมิ้น
อีหลีแม่นุ่ยอยู่บ้านก็คือกันอยู่บ้านฉันก็เห็นนั่นพระเจ้าสดเอาเลย
ผมเหรอพ่อเดียวครับ ศรีสะเกษสุรินทร์น่ะสั่งก้อยมาเอาข้าวเจ้ามา
เออทีมงานเอามาบัดนี้มาสิตักให้มา
จากคนถามเพิ่น
สองคน
สองคน
อยากใส่เลียดใส่เอาได้นั่นเลียดอ่ะ เอาบ่พอจังมาเอาไม่ได้เด้อ
มีประปาดคอ
มีเด้อ
มีประปาดคอกันเลยเลือด
จักคนบ่นี่
ที่คนครับ
พอดีว่านี่สิพอดีเลยนี่ใส่เลือดเข้าไป
แม่น
เอ้ยย้อนแง่ๆอยู่หันจะไปถือมากกะละมังมันเบิดก้อนเด้
เออ
ย้อนแง่ๆอยู่หัน
เอาก็มัน
ใส่เอาเด้อเลือดบ่เนี่ย
ถ้าเป็นได้ครูค่ะดีค่ะต้องง่วงอ่ะ
ย้อนแย่ๆย้อนเบิดก่อนเด้ว่าติ
เอาบ่พอจังมาเอาไม่
เปลี่ยนมานั่งก่อนมานั่ง
ตามครับ
โอ้ยมันสิหมดไปหัวลุกจังบ่ลุก
ไอ้บออะไรจะให้อะไรไหมพอที่พ่อเรียกคนลูกไอ้
ลงมาแล้ว
เอาไอ้พ่อจับไปน้ำลูกเดียว
ได้เดี๋ยว
ลูกว่าโอ้ยโตแต่มันดีครับเนาะ อันเอฟซีสาวหน่อยก็ดีดีผมจมไปน้ำพ่อแม่ผมว่าน่ะเอฟซีสาวหน่อยก็ดีดีพอให้พ่อเยอะมาอีกแล้ว10 คะแนน100 คะแนนอย่างประมาณเนาะเพิ่นไปซื้อมาสู้กินอีกแล้ว อันปูก็ดีครับลูกหลานในมาล่ามาใหม่ท่านโดนงูออกมาแม่ เอาอีดีของ
อยู่ไสล่ะ
นั่นแหละขอได้เอิญเขาจะมาเบิ่ง
จะคนของเฮา สิบ่จะคน
แม่จะ
สามพะนะ
ร้อยเอาโหลด
เอาแม่เทใส่
อันเดี๋ยวพอ
ของคนนู้นจะคนเอาจะคน
ของเฮาบอด15
15
ครับผม
เออเอาพอดีพอดีนั่นล่ะเออ
เดี๋ยวพอ
อันน่ะเท่า
เอา15คนกันนะถ้ามีกระเด็น
กินได้บ่นี่ อันนี้กินได้บ่วะ
ท่านได้แล้วไปบ่
ใส่
เนี่ย
อันนี้บ่ทันปรุง
ใส่แต่ขี้เพีย
ใส่แต่ขี้เพีย
ใช่เลยว่า
ฮะเอาแม่เลียดเอาเบอร์ได้ทั้งนี้ว่าเอาแล้วเนี่ยเทร้อยองค์เลย
ว่าเกียดเสียบก่อน
ที่มันกันพอดีไปนะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมันสิเบิด
ที่เขาก็ไปรุ่มทายตรงอาหารเที่ยง
มาไทยทรงไป
เออนอนอยู่หันเปียงว่าติกิก
พอหยุดแค่หมอมาให้แน่ พอหยุดแค่หมอมาให้หนูแน่
นั่นเดทั้งซ้ำนั่นเด ซ้ำนั่นมันเจนนนมื้อนั่น
ปลาได้เปิดแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอหยุดเดี๋ยว
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีก็ก้อนพอกันไม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง